เนโครแมนซี่ สกิลที่รู้กันทั่ว ว่าเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดสำหรับฮันเตอร์ ชายผู้หนึ่งกลายเป็นหนึ่งในห้าฮันเตอร์ระดับ SSS แม้ว่าเขาจะเป็นระดับ SSS เขาก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงจากผู้คนในสังคม เพราะเขาใช้ชีวิตเหมือนกับหมานักล่าขององค์กร มีชื่อเสียงเพราะเขาคือผู้อยู่รอด ถึงแม้ว่าจะถูกพาออกมาจากเกตเพราะได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการต่อสู้ แม้ทีมของเขาถูกกวาดล้างจนหมด เขาก็ยังมีชีวิตรอด ชายผู้นี้ได้ถูกขนานนามว่า ราชาอมตะ ผู้ไม่มีวันตาย คังแทฮา ครั้งหนึ่งแม้แต่คนอย่างเขาก็ยังไม่คาดคิดว่าจะรอดจากวงล้อแห่งความตายได้ คราวนี้คู่ต่อสู้ของเขาคือกริฟฟินที่รู้จักกันในนามของกิลด์ที่แข็งแกร่งที่สุดที่เขาเคยเป็นสมาชิกมาก่อน อย่างไรก็ตาม คังแทอาได้รอดชีวิตจากการต่อสู้มาตลอดห้วงเวลา6 เดือนที่ผ่านมา วันนี้เขาเลือกสำนักงานใหญ่ของกริฟฟินเป็นสนามรบสุดท้ายของเขา แม้แต่พวกแมลงกระจอกก็ยังโลภมากแฮะที่จะวิ่งไปหาโดยไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง เงินนี่มันช่างหอมหวานขนาดนั้นเลยสินะ ฆ่ามัน ไม่ว่าจะเป็นหรือตาย ถ้าใครเอาตัวมันมาได้จะให้รางวัล 5,000 ล้านเหรียญทอง อย่าให้มันอัญเชิญได้ จงตื่น มังกรกระดูก ไม่มีทาง นั่นมันมังกรกระดูก เขามีมานามากพอที่จะเรียกไอ้ตัวนั้นออกมาได้อย่างนั้นเหรอ เวรเอ้ย ใช้มานามากเกินไป เยโอโจกิว หัวหน้ากิลกริฟฟิน เยโอโจกิว แกอยู่เหนือความคาดหมายของฉันเช่นเคย คังแทอา ฉนวกศักดิ์สิทธิ์ บินขึ้นไปบนฟ้า กองอัศวินศักดิ์สิทธิ์จับเขา รับทราบ ไงล่ะ ตอนนี้จะยอมแพ้ได้หรือยัง เฮ้ ตาแก แกเคยเห็นฉันเคยยอมแพ้ไหมล่ะ ไม่ ไม่เคย แล้วมาพูดพล่ามเรื่องไร้สาระทำไมกัน ฉันก็อยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่ฉันคิดนะสิ ยังไงก็ตามที แกก็เกินความคาดหมายของฉันอยู่เสมอ แกรอดชีวิตจากสถานการณ์ที่เลวร้าย ไม่เหมือนที่ฉันคิดไว้เหมือนกัน และแข็งแกร่งขึ้นมากกว่าที่คิดไว้แต่แรก และที่ผิดคาดที่สุด คือแกไปเอาไอเทมนั้นมาได้ หินนิรนาม แรงค์ ไม่สามารถระบุได้ เอฟเฟกต์ไม่สามารถระบุได้ แกหมายถึงสิ่งนี้ใช่ไหม โอ้โห ใช่ นั่นเป็นเหตุผลที่มากเกินพอว่าทำไมแกถึงต้องตาย ถ้าแกมอบสิ่งนั้นให้ฉัน ฉันจะส่งแกไปโลกหน้าอย่างไม่เจ็บปวด แกต้องการหินนี้มากใช่ไหม เดี๋ยวนี้เลย รีบเอามา มันไม่ใช่ไอเทมที่แกจะรับมือได้ในตอนนี้ แน่นอน ฉันจะให้แก โอ้โห ส่งมาสิ ใครบอกล่ะ แกคิดว่าฉันบ้าเหรอ แกบอกว่ามันเป็นไอเทมที่แกตามหามาเป็นชาติแล้วใช่ไหม ทำไมไม่ลองเอาไปจากศพฉันแทนล่ะ <laughs> เออ ไอ้เจ้าบ้าเอ้ย ยืนดูอะไรกันอยู่ ไปฆ่ามัน แล้วไปเอาไอเทมออกมาให้ฉัน เอาล่ะ ฉันจะเอาไอ้พวกนี้ไปโลกหน้ากับฉันให้มากที่สุดเลย เมื่อคืนนรกสิ้นสุด ฉันตาย ฉันเหนื่อยจัง ในที่สุดก็ได้พักสักที พระเจ้าช่วย นายน้อย นายน้อยลืมตาแล้ว ปะผีหลอก นายน้อยฟื้นแล้ว